หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรา ที่กำลังออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อกลับมาเป็นสายเลือดแข้งใหม่ให้กับทีมในอนาคต เขาคนนั้นก็คือทางเซ็ปป์ ฟาน เดน เบิร์ก ปะกหลังดัชแมนที่เราไปคว้าตัวมาจาก พี อี ซี สโว ตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยสนนราคา หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์ สมัยที่เจ้าตัวเพิ่งจะอายุได้เพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น ในตอนนั้นลิเวอร์พูลของเราเอาชนะทั้งบาเยิร์นมิวนิก อายักซ์อัมสเตอร์ดัม และ พี เอส วี ไอโฮเฟน ที่ต่างก็แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วย แต่ก็เป็นตัวของนักเตะเองที่อยากจะย้ายมาพัฒนาฝีเท้าในถิ่นแอนฟิลด์ เขาถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับทางเปรสตันนอร์ทเอนในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และที่นั่นก็ทำให้เขานอกจากจะได้รับบทบาทเป็นปะการังตัวกลางอย่างที่ถนัดแล้ว ยังถูกโยกออกมายืนเป็นวิงแบ็กในหลายโอกาสอีกด้วย ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศลั่นถึงความตั้งใจของตนเองที่จะกลับมาอยู่กับสโมสรที่แท้จริงอย่างลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังหมดสัญญายืมตัวในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และเขาก็หวังจะต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งในทีมชุดใหญ่เพื่อได้เป็นคู่หูของไอดอลของตัวเองอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์ ความตั้งใจของผมก็คือการจะได้มีส่วนร่วมในการเล่นช่วงปรีซีซั่นกับสโมสรเพื่อให้บอสได้เห็นถึงพัฒนาการของผมจากนั้นมันจะช่วยให้ผมมีตำแหน่งในห้องแต่งตัวของทีม ฟานเดนเบิร์กกล่าว ในเวลาเดียวกันผมก็ทราบดีว่าการแข่งขันภายในทีมนั้นสูงมาก แต่ในช่วงซัมเมอร์นี้ผมจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง นั่นคือสิ่งที่ผมหวังเอาไว้ ผมฝันจะได้ลงเล่นจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดค์ นั่นคือเป้าหมายของผมในการแข่งขันฤดูกาลหน้า การแข่งขันฟุตบอลโลกจะมีส่วนช่วยให้ผมในเรื่องนี้ด้วยมันจะเป็นฤดูกาลที่ยากและยาวนาน หลายคนอาจจะย้ายออกไปทั้งแบบถาวรและในรูปแบบสัญญายืมตัว เมื่อมันเป็นเช่นนั้น ผมก็มองว่ามันจะกลายมาเป็นโอกาสสำหรับนักเตะเลือดใหม่อย่างเราที่จะได้ลงเล่นง่ายมากขึ้น ผมจะต้องทำให้ได้แบบนั้น นั่นคือเป้าหมายที่ผมได้วางเอาไว้สำหรับอนาคตของตัวเอง ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนักเตะเลือดใหม่ของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูประเด็นเรื่องว่าที่นักเตะใหม่ที่เตรียมตบเท้าเข้าสู่ทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือฟาบิโอ คาร์วัลโญ สตาร์ดังของทางเจ้าสัวน้อยฟูแลม หลังจากเจ้าตัวตกลงย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเสร็จสิ้นไปหมดแล้ว โดยเหลือเพียงขั้นตอนของการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางสโมสรเท่านั้น ล่าสุดทางฮัมเลอัฟโฮโกฟเบียจูเนียร์ซึ่งเป็นแมวมองที่เป็นผู้ค้นพบพรสวรรค์ของคาร์วัลโญ่ก่อนจะนำตัวเขาย้ายมาอยู่กับทางฟูแลมก็ได้ออกมาการันตีเลยว่าหนุ่มน้อยคนนี้มีทีเด็ดไม่ต่างจากทางเนย์มาร์หรือฟริเป้คูตินโญ่กันเลยทีเดียว ฟาบิโอเพิ่งจะอายุเพียงแค่สิบเอ็ดขวบเท่านั้นตอนที่ผมไปเจอเขาเป็นครั้งแรกเพื่อนของผมอย่างทางคาร์ลอสเลอันโดโทรมาบอกกับผมว่ามันมีนักเตะหนุ่มที่ย้ายมาจากโปรตุเกสพร้อมกับครอบครัวของเขาและยังพูดภาษาอังกฤษได้จำกัดอยู่เลย อัคโฮโกฟเบียกล่าว เราไม่รู้เลยว่านอกจากการเล่นในโรงเรียนแล้วเขามีข้อผูกมัดกับที่อื่นใดอีกหรือไม่นั่นทำให้เราติดต่อไปหาพ่อแม่ของเขาและได้เข้าชมเกมการเล่นของเขาที่เล่นฟุตบอลกับเพื่อนฝั่งละห้าคน ตอนก่อนเกมผมลองส่งบอลให้กับเขาและเห็นได้ถึงเทคนิคการเล่นของเขาในทันทีเขามีสมดุลของสองเท้าที่ยอดเยี่ยมจากนั้นเมื่อเขาลงเล่นคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นคนที่คิดอ่านได้ไวมากๆเขาเล่นกับบอลเป็นธรรมชาติและดูโตกว่าคู่แข่งที่มีอายุมากกว่าเสียด้วยซ้ำแน่นอนที่สุดเลยว่าฟาบิโอมีความแตกต่างกับนักเตะคนอื่นอย่างชัดเจน มันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับสไตล์การเล่นของเนย์มาร์และฟริเป้คูตินโญ่เขามี skill การเล่นฟุตบอลที่น่าเหลือเชื่อเราต้องยอมรับในพรสวรรค์ของเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของนักเตะที่เคยตกเป็นข่าวกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องยาวนานอย่างทางคาริม อเดเยมี่กันบ้าง เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางอาเบราปซิกหลังกดไป ยี่สิบสาม ประตูกับ แปด แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้จนตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรทั่วยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลของเรา อย่างไรก็ตามมันก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าเป็นบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับเขาและอเดเยมี่จะได้ย้ายไปโชว์ฝีเท้าที่บุนเดสลีกาในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องราวจะยังไม่จบเพียงเท่านั้นเมื่อทางมันไฟชวาบอดีตประธานสโมสรอุนเตอร์ฮักคิงซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าของอเดเยมี่ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลวงในที่น่าสนใจในเรื่องนี้ เมื่อเขาชี้ชัดลงมาเลยว่าการตัดสินใจของนักเตะที่เลือกย้ายไปอยู่กับทางดอร์ทมุนด์ก็เพื่อปูทางไปเล่นในพรีเมียร์ลีกในอนาคตเหมือนในเคสของทางเออร์ลิง บราวฮาลันที่เพิ่งตกลงย้ายจากทางดอร์ทมุนด์ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมพูดมาเสมอว่าก้าวต่อไปของเขาหลังจากมาเล่นที่เยอรมันจะต้องสมเหตุสมผลและเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องดังนั้นการเลือกย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์คือตัวเลือกที่ดีที่สุดชวาบกล่าว ผมมองว่าการตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และกลับมาอยู่ในบุนเดสลีกาของเขาในครั้งนี้นั้นมันจะเป็นเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้นท้ายที่สุดเขาจะลงเอยด้วยการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกในอนาคตข้างหน้า มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็เป็นสโมสรที่ชื่นชอบนักเตะแบบนี้แต่ในตอนนี้มันยังคงห่างไกลจากเรื่องนั้นอยู่ การจะย้ายไปพรีเมียร์ลีกได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสามารถเฉิดฉายกับทางดอร์ทมุนด์ได้มากน้อยเพียงใดและพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนสโมสรจากอังกฤษไม่ได้มองแค่นักเตะที่ดีแต่ต้องเป็นคนที่ติดดินและมุ่งมั่นกับการเล่นฟุตบอล ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญในแดนหน้าของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กันบ้าง เมื่อมหากาพย์ของเขายังคงลากยาวออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดหลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ไปถึงช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสาม การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างสโมสรตัวของซาลาห์และเอเย่นส่วนตัวของเขาก็ถูกลากยาวออกมานานหลายเดือนแล้วหลังยังหาข้อยุติร่วมกันไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของค่าเหนื่อย ทั้งนี้เจ้าตัวต้องการตัวเลขที่สะท้อนถึงความสำคัญของเขากับทีมแต่ในทางตรงกันข้ามสโมสรก็ยืนยันว่าไม่มีนโยบายที่จะทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีมไม่ว่าจะเป็นสำหรับนักเตะคนไหนทั้งนั้น ล่าสุดทางแกรมไบลี่นักข่าวชื่อดังจาก ไนน์ตี้ Minutes สื่อชื่อดังซึ่งก็เป็นนักข่าวสายลิเวอร์พูลที่ทำงานให้กับทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะด้วยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องลึกเบื้องหลังในประเด็นนี้ เมื่อทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรได้ยืนกรานกับตัวนักเตะและเอเย่นส่วนตัวของเขาไปแล้วอีกครั้งว่าถ้าอยากจะได้ค่าเหนื่อยในระดับ สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างที่เรียกร้องมาก็เชิญเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปได้เลย หากซาดิโอมาเน่ต่อสัญญาฉบับใหม่ก่อนมันจะทำให้สถานการณ์ของทางซาลาห์เหมือนถูกโดดเดี่ยวเลยนะไบลี่กล่าว นั่นเป็นเพราะตัวเลขค่าเหนื่อยที่เขาเรียกร้องมาจากข้อมูลที่เราได้รับมานั้นทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปได้บอกกับเขาไปแล้วว่าหากนายอยากได้ค่าเหนื่อยที่ สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็จงย้ายไปรับเงินเหล่านั้นกับใครก็ตามที่นายคิดว่าพร้อมที่จะจ่ายเงินแบบนี้ให้กับนายได้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูนโยบายการทำทีมของลิเวอร์พูลในอนาคตจากการเปิดเผยของทางฟาบริซิโอ้ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งกันบ้าง ทั้งนี้เราเพิ่งได้เห็นคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุ่มเงินระดับ หกสิบ ล้านยูโรเซ็นสัญญากับทางเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ดาวยิงตัวเทพมาจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมทัพในการแข่งขันฤดูกาลหน้า แม้ว่าเขาอาจจะมีค่าตัวที่ไม่สูงมากนักแต่ในเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วก็ถือว่าหนักเอาการเมื่อทางซิตี้ยอมทุ่มเงินเป็นตัวเลขระดับ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่นับเงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาอีกจำนวนมหาศาล นั่นทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเราคงจะได้เห็นลิเวอร์พูลตอบโต้กลับไปบ้างแต่ทางโรมาโน่ก็ยืนยันว่าเรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นแต่ทีมจะยังคงเน้นที่การเฟ้นหานักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพในสนนราคาที่เหมาะสมต่อไป ลิเวอร์พูลจะไม่ดำเนินการใดๆที่เป็นการทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของพวกเขาหรอกนะโรมาโน่กล่าว การตัดสินใจของพวกเขาในเรื่องเหล่านี้มีความชัดเจนเป็นอย่างมาก สิ่งที่พวกเขาจะเดินหน้าทำต่อไปก็คือ smart deal เหมือนที่เราได้เห็นกันไปแล้วกับหลุยส์ ดีอาซและอิบราฮิมาโคนาเต้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและเรื่องนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเซ็นสัญญากับฮาลันด์ สำหรับคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของโรมาโน่นั้นยังรวมถึงบรรดานักเตะในทีมชุดปัจจุบันของเราด้วยว่าหากยังคงเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงเกินจริงก็จะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ